โอ้ เต็มกระบาลกูเลย ขึ้นไปข้างบนอย่าขึ้นไปข้างบน กูก็ว่าเขาจะขึ้นไปข้างบนนี่ใช่กูขึ้นไปข้างบนเลย
โรงเรียนอยู่กันหรือไงวะไอ้เหี้ย
แม่ไม่มีบ้านอยู่
เด็กไรญาติไอ้เหี้ย
โอ้ยยาว
เด็กไรบ้านเด็กไรบ้าน
โง่เหี้ย
เพื่อแม่งขึ้นมาหมดเลยข้างบนน่ะ มันไม่ได้มีพวกเราไงเราก็โดนเหวี่ยงหมดเฮีย ก็ไป ฆ่าหนองเสือ เข้ามาแล้ว
หน้าแดงมีอยู่สามคนนะครับ มาเพีย
ธงอ่ะต้องมีธง โอ้ยเฮีย ยังปั๊มเกาะไม่ได้เสียเปรียบ อุ้ยเฮีย ใครโดนวะไอ้มินโดน โอ้โหไม้ทีเดียวป๊อกเดียวไม้เขียว ให้ยุให้มันออกไปยุให้มันออกไปเฮีย จกหมีที่ไหนต้องนัดกันไป ไปดิ ลงไม้ไปลงไม้กันก็ได้พวกเราอะ สีมันแต้มขึ้นที่ไหนวะ ใกล้ๆก็คืออ๋อ เดี๋ยวผมดูสภาให้จะนำไปดูลงไม้ใช่ไหม เว้ยขับรถขับรถดีๆเดี๋ยวเฮ้ย วันนี้กะเพราไก่ต้องมีไข่ดาวไหมหรือทอดเองแม่ โอเคทอดเองดีกว่า แล้วแต่อยากได้ไข่แบบไหน
หน้าแดงขาวโดนนะหมีแดงขาวโดนนะ
ไม่สภามีดำนะ สภามีดำอยู่สามสี่ตัว สามตัวสี่ตัวห้าตัว หกตัว จะไปตึกปูนเหรอ เอ้ยตึกปูนชั้นหนึ่ง ผมเอารถจอดไว้ฝั่งนี้ตัวหนึ่งนะ กูตีหัวหลานกู ไม่บุกดิในข้างหน้าพอเพราะว่าบุกไปไม่คุ้ม บุกไปเหมือนแบบเอาแต้มไปให้มันอะ แต้มเราไม่ได้ตามขนาดนั้นไง โอ้ยปูนหนึ่งถุงขอนะ มาดิรออยู่ ให้มันมาให้มันมาก่อน ไปแอบรอเลย ยืนยืนประจันหน้ามันก็ไม่อยากมาพวกนี้มันไอ้นี่อยู่แล้วอ่ะ บางส่วนเล่นหน้าแดง
งอม
หูดับแน่เลยเขาชอบหูดับอ่ะ
อ่า กินไอ้นี่บ่อยเหรอซอยจุเหรอ
พ่อพ่อพ่อมึงตอบดิพ่อ หูดับ
เราเราอยู่หน้าดำใช่ไหม อาจจะได้ไปหน้าดำงั้นเราไปหน้าดำ ไม่มันมันต้องแยกไฟอะไม่ไม่ไม่แยกไฟไม่ได้อะ สีฟ้าไม่เอาอะไรเลยเหรอวะหรือสีฟ้าเล่นตอนกลางคืน อืม ไม่ได้มี
ต้มพะโล้ไก่
ต้มพะโล้ไก่
ไก่
เออมี
ไม้กะเพรา
มีแต่ไก่เออโอเค
ก็มีไก่อยู่สี่ชิ้น
งวดงวดนี้มีแต่ไก่หมดเลย
ไก่สี่ชิ้นทำกับข้าวหมดเลยสองเมนูเลย
ตาย ตาย
มีไก่อยู่สี่ชิ้นใช่ไหม
ไม่เป็นเกาใช่ไหมงวดเนี้ย
เออไก่สี่ชิ้นนะสี่
เออ
น้อง
น่องขา
โห
ข้าวผัดสามชิ้น
กดไว้
อ่ะแล้วนี่ทำอะไร
กดไว้กดไว้อุ้ม
ไข่ไข่ไก่
ต้มพะโล้อะนะ
เออกับไก่
แล้วก็กะเพราไก่
เออ
เออ
ที่แม่มึงอะ
แม่มีแต่ไก่ แต่แล้วจุบ แต่บ้านเราเรามีรถอะเราเล่นได้อยู่แล้วมันเล่นไม่เหมือนเราหรอก มันเล่นสู้เราไม่ได้หรอกเล่นรถอะ เราเราเล่นต้องใช้พ็อปไง
แม่มึงไงลูกกะหรี่
มีแต่ไก่เราวันนี้มีแต่ไก่
แม่มึงเสียงยังติ๋มเลยมึงแอบแม่เล่นป่ะไอ้สัตว์
ตีหัวใครวะน่ะ
เสียงยังติ๋มไม่เหี้ย
ตีหัวดำเอ้า
เสียงยังติ๋มมาเสียงติ๋มจังเลยเนาะ
แต่ดำมาใช้หัวขาวเหรอหรือใช้หัวขาวอยู่แล้ววะ อ๋อไม่ค่อยได้สังเกตเว้ย
เสียงน่ารักจัดเลยอ่ะเฮีย
ตีเลยไปตี
น่ารักชะมุด
เสียงมึงก็แอบหาโคตรพ่อโคตรแม่มึงไงสัตว์ ไม่เสียงอ้วนไอ้เหี้ย มึงไม่กล้าใช้เหี้ย
ไปให้ชุบหน่อยเดี๋ยวผมกันให้ เฮ้ยอย่าเข้าไปเล่นในซอกนะมาเล่นตรงรถนะ อ่า อืม
แม่พี่แอบแม่บักไว้เนี่ย
เรียบร้อยดิ เหรอ มันไม่เอากุนเชียงใช่ เริ่มมาเยอะแล้วนะ
แทงมามันจะตายแล้วแทงมามันปั๊มไม่ทันหรอกแทงมา
ไม่ทันคืออะไรวะ
อะไรแทงที่อะไร
แล้วตีไปชุบไอ้ นี่อยู่ มันพยายามจะแทงรถอยู่นะ อุ้ยเหี้ยเอ้ย เอาลองดูวันนี้ว่าจะรสชาติเป็นไงรสชาติตามปัญญาหรือเปล่า ไอ้บีนตายสอง ไม่ไม่ไม่ไฟน้อยไฟน้อยไฟน้อย เล็กมาก เล่นอยู่สามที่เลยเล่น สักที่ไหม ไม่ได้ว่ะ ไอ้ใครวะไอ้รถดีก็จะให้เล่นรวมกัน เล่นไม่ได้อะรวมกันอะ โอ้โหเหี้ย
ยังหาแม่อยู่เลยเหี้ย แม่อยู่กับกูอะ
โอ้ยเหี้ยเอ้ยกูมัวแต่พิมพ์
โง่ไอ้เหี้ยนี่โง่อีกตัวนึงครับ
เฮ้ยหลานกูเกิดไหมกูเกิด ใครไอซีจีนาเนี่ยนะ
ไม่ต้องเสือก
แต้มฟรีเว้ยแต้มฟรีเว้ย
แม่มันเอาไปแลกข้าว
ซ้ำยังไงไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยอยากมีบทแต่ละต
หรือว่าโรงเรียนมึงต้องมีแบบบ้านฟูคำไว้เฮีย
บ่นเฮียอะไรร้อนคุยเฮียผ่านนี่คุยจะบ่นหาพ่อไอ้เฮียเฮียร้อนคุยจะบ่นหาพ่อมึงคุยบ่นจะบ่นหาพ่อไอ้โลด บ่นคุยอะไรโลดบ่นทำไมวะไอ้เฮียโลดคุยจะบ่นหาพ่อไอ้โลด
มึงไม่ก็ไปเลยเฮีย
เด็กน้อยไอ้เหี้ย ไม่ต้องเสือกอะน้องไอ้เหี้ย
เขาจะเล่นแบบไหนก็ไม่ต้อง
ไอ้เหี้ย
เหี้ยโดนไม้เดียวหลับ
ไม้ฟ้าอยู่เลยไอ้เหี้ยไปเรียนนะมึงไอ้สัส
เฮ้ยตายแห้วตายแห้วตายไอ้เหี้ยเออกูไม่รอดไม่รอด รอดไหม โอ้ยเหี้ย
โง่ไอ้สัส
โดนอีโมสองตัวมึงเห็นว่าอะไร
จากหัวพ่อมึงไอ้ตุ๊ดเหี้ย พ่อมาเรียนอะไรเนี่ย
เอาตีหัวมึงยังแตกเลยคุยจะบ่นหาพ่อแง่กูเรียนใหม่ก็ได้ ตีไม้ไหนก็ตีหัวตาย
เฮ้ยมึงพูดมากจังไว เนี่ยสีดำไม่มีแบบบ้าน
ไอ้เหี้ยเสียงเสียงเป็นเหี้ยอะไรอ่ะเสียงที่อัพอึ้งอยู่ในคอไอ้เหี้ยเป็นเหี้ยอะไรอ่ะ
โรงเรียนสีขาวที่เขาใช้อะไร
ตัวเนี้ย
อะไรของมึงอ่ะ คือ เวลาไปเรียนนะ
ไอ้เหี้ย ไม่เป็นไม่เป็น
หนักที่หัวมึงเฉยไอ้เหี้ยไอ้คุย ไอ้สัสไม้ก็ไม้กูเสือกไปหนักที่หัวมึง
เฮ้ยเหี้ยมันบูทใครวะ ไอ้หอมบูทใครวะ ไอ้ยังไม่เห็นไม้หอมบูทมา ทำไมไม่เห็นภาพไม่ตรงเมื่อกี้ภาพไม่ตรง
ซีซั่นนี้ดำมันอย่าง
เป็นแคสคนหนึ่ง เสียงใครวะเสียงโบจังเหรอหน้าดำโบจังใช่ป่าวะเสียงโบจังก็วะ หัวกูทนได้ไม่เกิน สองไม้ไอ้เหี้ย
ทำไมมันเป็นเหี้ยอะไรอ่ะ
ไอ้ยี่นี่เบียวธรรมะธรรมโมนะเนี่ย สวดมนต์ไหม
เอาไว้เข้าวา
ทำไมตอนแรกคุยคุยกันบอกว่าเล่นตรงรถวะแต่ทำไมตรงนี้มาอยู่ตรงนี้ได้วะ โหกูมีกำลังเสริมพวกใครมาวะพวกเอฟ พวกมอสมา ไม่เชี่ยกดผิด
เฮ้ยบ้านไหนวะไอ้เหี้ยบ้าน
โหเหี้ย
โอ้เลยเหี้ยไม่ส่ง
โอ้โหกูโดน ลองดูแม่ เอาไปชุบตรงรถก็ได้นะพวกเราอะชุบตรงรถจ้ะ ควยแม่งลบรถกูไอ้เหี้ย ควย เออเหรอ ชนไปนู่นเลยเหรอ เสร็จอย่างหนึ่งแล้ว หมดแล้วเหรอ อืม
เอ้ยพวกมึงเลิกเลียบ้านฟูยังวะไอ้สัตว์ พวกมึงเลิกเลียบ้านฟูยังวะไอ้ควยเหี้ย เลิกเลียบ้านฟูยังพวกมึงอ่ะไอ้สัตว์
โอ้โห ระวังข้างหลังนะ โอ้ยเอ้ยเหวี่ยง ฝั่งรั้ว มีใครตายปะฝั่งรั้วมีใครตายปะ ศพแม่งไม่ติดมือมาเลยเว้ย ฮะ <coughs> จอมเข้าคนที่เท่าไหร่เนี่ยไอ้เหี้ยเข้าคนที่สิบเอ็ดคนที่หนึ่ง
ไอ้เหี้ยคนชุบ
แสบเข้าคอเลย อืม ยังไม่ทันทำอะไรเลยก็เริ่มคันคอแล้ว
ปืนเพื่อนเพื่อนโดนนะครับตึกปูน
ไอ้ตัดตัวอย่างฟรีเลยไอ้เหี้ยเนี่ยตายแล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ยกูไม่คุยกับแรงชุบนะเว้ยกูไม่คุยเว้ยกูไม่คุยกับแรงชุบนะเว้ย
ชุบหมา
หมดไอ้เหี้ยตรงนี้หมดไอ้สัตว์
กูไม่คุยกับแรงชุบนะเว้ย
ไอ้ตัวฟรีไอ้โง่
ไอ้เหี้ยไอ้ตัวตลกไอ้ตามึงนี่ตัวตลกสีดำอีกแล้วนะไอ้เหี้ยอีกตัวนึงอะไอ้เหี้ย มึงอะภาระเพื่อนเลยนะเว้ยมึงเป็นภาระเพื่อนเลยนะเว้ยไอ้เหี้ยอีโก้เยอะจัด
เฮ้ยมันเกิดมันเกิดมันเกิดตัวนึง
ไอ้เหี้ยนามสกุลมึงอีโก้เยอะอย่างงี้ตลอดเลยป่าวะไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยสีดำพวกมึงก็บารมีหรอวะไอ้เหี้ยบารมีบ้านฟูอ่ะไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
ไอ้บอสเล่นไปชุบไอ้ไอ้เหี้ยกระโดดไม่ขึ้น ไอ้เหี้ย ชุบใครไว้รู้แต่กูชุบไปแล้ว ชุบข้างบนละ
ไม่เป็นไรเฮียฮุกซ้ายเข้าที่เบ้าหน้า ฮุกสวยเฮีย
เปิดไม้รอเลยเหี้ยมูมูไกลๆอ่ะ โอ้ยจอนเหี้ย
เนี่ยผาพ่อมึง
ไอ้ไอ้กวันมีคนชุบแล้ว เออชอบกินอยู่ด้วยนะ กูเล่นไม้ลำบากชีวิตชิบหายไอ้เหี้ย กูเล่นไม้กูลำบากชีวิตชิบหาย
เกิดแล้วเพื่อนเกิดแล้ว
โอ้โห กลิ่นพะโล้กลิ่นพะโล้ออกแล้ว กลิ่นพะโล้อ่ะ
เหี้ยอีแก่ที่บ้านมันใส่ใช่ป่ะไอ้เหี้ย
อืม
ต้องถามแม่
เลยอีแก่ที่บ้านมันใส่ใช่ป่ะอีแก่ที่บ้านมันให้ใส่ใช่ป่ะมึงอะไอ้เหี้ย ไหนอะไหนอะหาพ่อแม่มึงอะไปไหนละมาดิมาดิ เวลาไปเรียนไปนะเอาเวลาไปเรียนไปนะ แม่มึงไงตุ๊
พ่อมึงอะตลก
ไอ้เหี้ยตัวตลกไอ้เหี้ยตัวตลก
โอ้ยเฮียมาจากไหนวะเฮีย บูทกูมาแต่ละที กูไม่เห็นเลย อืม แม่งคล้ายคล้ายคล้ายๆกลิ่นพะโล้เลย
เพื่อนเล่นอยู่ไหนครับเพื่อน
ตอนนี้บางส่วนหน้าแดงมีป่ะแต่อยู่หน้าดำกันบางส่วนครับ
โอเคครับ
หน้าแดงมีคนเดียวครับ
โอ้ยสัตว์เอ้ย โอ้ยเฮีย ติด ไอสัตว์เอ้ยขึ้นหน้าประตูขึ้นหน้าไอ้เฮียนี่เลย